น้องคู่มัน ปานระพี โฟกา มณี อำพัน แค่จำเลือนพ่อเงินคู่มัน พระก็พัง อายม่วง มณีจ๋า
แหม
น่า รักจัง
เป็นใครจะไม่หลบ
รอยยิ้มเธอช่าง งาม
รับรางวัลก่อน
เสด็จพี่พระองค์ดูเจ้าชู้นะครับ
โอ้ย ไม่ได้เจ้าชู้ธรรมดานะ
เจ้าชู้ยังไง
เจ้าชู้
ต้องซ่อนความลับเสียให้ ลึกๆเก็บความรู้สึก หลงรั
โอ้โห ก็มีเมียแล้วเอ้า
เราประจำได้แต่ แอบรัก ล้วนๆเมื่อได้ พบผ่านกับท่านพี่ นี่หรือ ผู้มีคู่มัน จะแต่งยังไง ให้ งงงัน เพราะห่วงใจฉัน สงวน อยากเก็บความรัก ที่มากล้น เอาไว้ ให้คน คู่ควร
โอรสเดชภพ
พะยะค่ะ
กับอนุชา
รับไปเก้าพะยะค่ะ
มาก็ได้โอกาสดีพอดี วันนี้เรากับลูกๆจะไปสักการะศาลหลักเมือง ก็ขอเชิญราชโอรสทั้งสองด้วยก็แล้วกัน
นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งพะยะค่ะเชิญ
อามาตย์จำพล
พระเจ้าค่ะ
ไปจัด เตรียมสถานที่
รับด้วยเกล้ากระหม่อมจะไปเตรียมให้พร้อม
จิบใหญ่ดูแลฉันหน่อยนะ ใหญ่สมชื่อจริงๆเลยนะคุณเนี่ยนะ
ทางด้าน เจ้าไข่เจ้าแผนนะครับ ก็มาตามคำสั่งของผู้เป็นพ่อ
เฮ้ย อย่าลีลาให้มาก ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ไป